สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไมค์อีกแล้วนะคะ วันนี้มีตัวเด็ดมาโชว์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่นแคปเตี้ยแต่งซิ่งนะคะ จ่ายรับรถแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่งจัดเต็มขนาดไหน เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ตัวชุดแต่งนะคะ เป็น Sport Rider M นะคะ มีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ตัวนี้ สวยๆเหมือนเดิมเลย อันดับที่สองค่ะ wrap ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เลือกได้นะคะ ดำเงา ดำด้าน แล้วก็ Kevlar นะคะ ตัวนี้สามารถเลือกได้เลย แล้วก็ตัวนี้ลูกค้ามาแถมให้เป็นตัวไททันสปอร์ตนะคะ สามารถเลือกสีได้ แต่ว่าอันนี้ที่จะสีแดงให้เพราะว่าจะได้รับกับตัวกระจังหน้าที่เรา wrap เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูทีเด็ดทีเด็ด แม็กตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะ แม็กซิ่งขอบสิบแปดนะคะ อ่า ขนาดล้ออยู่ที่ สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กดำตัดขอบแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฮอตฮิตที่สุดลูกค้าเลือกเป็นดุมสีแดงพร้อมคาลิปเปอร์แดงนะคะ นี่ จัดทรงให้สวยๆเลย แต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่โหลดนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะเอาไปบรรทุกขนของเพิ่มนะคะ ก็เลยไม่ได้โหลดไปนะป่าไปดูกัน wrap หูช้างให้ค่ะ หูช้างให้สองฝั่งเลยนะคะ จะเป็นสีเดียวกับฝากระโปรงเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็เบ้ามือ อ่า ตัวนี้จะเป็นเบ้ามือแบบว่ามีคำว่าไททันสปอร์ตแบบนี้เนอะนี่สวยๆเลย ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็นี่สปอยเลอร์หลังค่ะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับชุดแต่งตัวนี้เลยนะคะ
แคปราคา
อ่า แล้วก็ wrap เป็นสีดำด้วยตัวนี้ แล้วก็มีกระบะ liner แถมให้นะคะ กระบะ liner แถมให้สำหรับรถใช้งานนะคะ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้พอดีลูกค้าถอดกันชน เพราะว่าจริงๆตัวนี้มันจะมีกันชนท้ายให้นะคะ แต่ว่าลูกค้าพอใส่ชุดแต่งเนี่ยก็ถอดกันชนแล้วก็คืนลูกค้านะคะ คืนให้ลูกค้านะคะ ไปดูด้านหลังกันว่าเราถอดกันชนเป็นไง อ่า นี่ เราถอดกันชนออกนะ แล้วใส่ชุดแต่งเพิ่มไปแทนนะคะ เราก็ถอดกันชนคืนลูกค้า แล้วก็ในส่วนนี้ ตัวนี้จริงๆคันนี้จะแต่งคล้ายๆลักอ่ารถ limited อ่า cab limited อ่าใช่ จะมีการ wrap เพิ่มให้เป็นสีดำในส่วนของตรงนี้นะคะ นี่สำหรับตัวนี้ สวยงามเลย เดี๋ยวไปชมด้านในกันหน่อย อ่าสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เห็นนะคะว่าจริงๆรถแคปเรากว้างนะ อ่าดูเลยนะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะคะ กุญแจแบบไข แต่ว่ามีปุ่มปลดล็อกปลดปลดล็อกปลดล็อกนี่ อ่าตัวนี้แถมหน้าจอ นี่ติดติดตั้งหน้าจอ อันนี้ลูกค้า ติดตั้งหน้าจอเพิ่มเป็นจอ Android นะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลย แล้วก็มีอ่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของกล้อง กล้องถอย กล้องบันทึกกล้องถอยนะคะ ตัวนี้ สวยๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ โอเค อ่าเบาะแคบดูดูดูนั่งสบายเลยนะคะ เข่าไม่ชนนะ นั่งได้สบายเลย กว้างมากๆนะคะ ตัวนี้ ล็อกไว้ ล็อกตุ๊กตาไว้ ย้ำโปรโมชั่นกันนิดนึงนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะ จ่ายจบแค่เท่านี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมีรถเด็ดๆให้ชมอีกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ